สวัสดีค่ะ วันนี้หน้าสดมากเลยนะคะ ก็มาพบกับช่องเอกแล้วนะคะนัตตี้เจนี่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เอกก็ออกมาทำธุระนะ แต่ว่าก็จะแวะกินอาหารเที่ยงเนาะกินก๋วยเตี๋ยวนะวันนี้ ก็วันนี้จะเป็นร้านเด็ดนะคะ อันนี้ตามรีวิวเพื่อนมา <laughs> ก็แถวตรงช่วงบางพระค่ะ มันก็จะเป็นดงที่แบบว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ ซึ่งเป็นเขาใช้ไก่ไทยนะวันนี้ก็จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านป้าจิต ก๋วยเตี๋ยวไก่บางพระนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวเราตามไปเลยนะว่าที่เนี่ยมันจะเด็ดอย่างที่เขาล่ำลือกันไหมเดี๋ยววันนี้ตามไปเลยค่ะ แต่ว่าก่อนไปนะคะ อย่าลืมนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเอก่อนนะคะ ตามกันไปเลย let's go อะไร ของป่าคนไก่ ก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะถึงร้านป้าจิตกันแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาถึงอะค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงด้านนี้มันก็จะเป็นที่จอดรถของแบบเจ้าหน้าที่เยอะแยะเลย แต่ว่าร้านเนี่ยของป้าจิตเขาจะอยู่ตรงด้านนู้นนะคะ แต่ว่าก็ถ้าเพื่อนๆมาแล้วแบบ ไม่มีที่จอดรถนะ แนะนำให้ไปจอดตรงนู่นเลยนะคะ วัดบางพระด้านนู้นนะคะเราก็เดินมานิดเดียวเองก็จะสะดวกเหมือนกันค่ะ ถ้าสมมติว่ามาแล้ววนเข้ามาไม่มีที่จอดรถนะคะ
ก็ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วนะคะ
แล้วก็เดินมาก็ได้ค่ะ นี่เดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านป้าจิตกันเลยค่ะ ก็เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่ร้านป้าจิตก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ที่บางพระ อากาศดีนะ แล้วก็อยู่ใต้กับสะพานเลยนะคะ อากาศดีลมเย็นติดกับนี่เลย ติดกับแม่น้ำนะคะ นี่ป้าจิตเขาลวกอยู่ตรงด้านโน้น ก็เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลยนะคะ เอาสั่งแล้วเหรอ <laughs> เอามาแล้ว นี่มาแล้วทุกคน อันนี้เส้นเล็กไก่นะ ที่นี่เขาจะใช้เป็น อ่า เปิดหน้าก่อน นี่เขาจะใช้เป็นไก่บ้านนะคะ อันนี้เป็นเส้นหมี่ ก็ มาชิมแบบ ยังไม่ต้องปรุงก่อนนะคะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปก่อน อืม อย่างเงี้ยปรุงยังไงก็อร่อย อืม น้ำซุปอร่อย อันนี้เขาใช้ไก่ไทยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมี มีไก่นะ แล้วก็มีเลือด ไก่ให้เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันก่อน นี่สังเกตเห็น เขาใช้น้ำปลาอันนี้ด้วยนะ อันนี้มันเป็นน้ำปลาโบราณเนาะ
น้ำปลาเก่าแก่อยู่
เป็นเก่าแก่ของนครปฐมนะ ต้องเป็นน้ำปลาตาพระ เดี๋ยวเราปรุงก่อน ก็เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ ปรุงทีเดียวขาดเลยอะ เส้นเหนียวนุ่มมากเลยทุกคน เนี่ย เป็นข้อไก่ อืม ไก่เปื่อยอ่ะ อืม อร่อย ก็สั่งมาอีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นเส้นหมี่เป็นหมูนะ อันนี้เป็นเมนูหมูนะคะทุกคน ลองลองกินหมูดู ชิมน้ำก่อนนี้เป็นเส้นหมี่ต้มยำ อืม ต้มยำเขาก็ใส่น้ำตาลปรุงมานิดๆให้เราเหมือนปรุงเพิ่มเองนะ อืม น้ำซุปอร่อยนะคะ ถือว่าโอเคเลย ก็ขออนุญาตไปกินก่อนนะ ซุปมันจะเชงๆหน่อย ใสๆ หอมๆ คนมากินเรื่อยๆเลย แล้วก็ไม่แพงนะ ชามหนึ่งถ้าธรรมดาสามสิบ แต่ว่าถ้าเอาพิเศษก็ ไก่รวน พิเศษสามห้า แต่ถ้าเราเอาไก่รวนอ่ะห้าสิบบาท ข้าวต้มข้าวแห้ง ข้าวแห้งไม่ใช่ข้าวต้มแห้ง เป็นข้าวต้มแล้วก็ข้าวแห้งนะ ก็น่าลองเหมือนกันถ้าเพื่อนมาค่ะ ก็ลองสั่งกันดูนะคะ แล้วก็ลองกินดูแล้วเม้นมาบอกเอ๋ด้วยนะว่ากินอ่ะอร่อยหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเอ๋ขออนุญาตไปกินก่อนนะ ก็เอ๋ก็กินหมดเรียบร้อยแล้วนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเล็กไก่ มีไก่ แล้วก็มีหมู ก็แนะนำเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ หมูไก่ป้าจิตนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดบางพระเลย ก็ยังไงเนี่ยเอ๋จะลงพิกัดไว้ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ ก็ถ้าเพื่อนนะคะ ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเอ๋ด้วยนะคะ อย่าลืมแวะมาทานกันเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน ป้าจิตอยู่ตรงนู้น